สวัสดีครับก็พบกับผมนะครับ CoachMai ครั้งหนึ่งครับนครปฐมโฟล์คลิฟต์888นะครับก็วันนี้ มา พิเศษนะครับ EP นี้มา ตามติดนะครับ วันนี้ชีวิตของ ที่ปรึกษาการขายนะครับแล้วก็ วันนี้พาทีมช่างนะครับมา service นะครับ ลูกค้านะครับเพราะว่าคุณภาพเท่านั้นนะครับที่เรามอบให้กับลูกค้า อันนี้ก็เป็นการ ดูแลนะครับเป็นรถ Toyota รุ่น 5 นะครับดีเซลเกียร์ธรรมดาก็ อาการคือคลัตช์นะครับเข้าเกียร์ไม่ได้ อันนี้ก็ทำการแก้ไขนะครับ รถลูกค้าก็กลับมานะครับวิ่งได้ปกตินะครับแต่ว่าอันนี้เป็นการซ่อมตามอาการนะครับพอดีรถคันนี้ลูกค้าใช้งานน้อยนะครับประมาณเดือนละครั้ง2ครั้ง นะครับเราก็แนะนำเรื่องของการดูแลนะครับสำหรับรถใช้งานน้อยให้ไปนะครับเพราะว่าจริงๆคันนี้ก็มีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่ด้วยนะครับแต่ว่าก็คือในการค่าใช้จ่ายเนี่ยขึ้นอยู่กับลูกค้าตัดสินใจเลยเนาะนะครับเราสามารถ ทำได้หมดเลยนะครับมาอีกงานนึงนะครับ ก็เป็นการเปลี่ยนยางอันนี้เปลี่ยนยาง4เส้นเลยนะครับเป็น Toyota รุ่น6นะครับ โทษทีนะเป็นรุ่น7นะครับ ก็เปลี่ยนยางแล้วก็อันนี้รถโมบายของเรานะครับอุปกรณ์พร้อมนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าอาการไหนเนี่ยครับที่มีอะไหล่ต้องเปลี่ยนเนี่ย ก็อะไหล่บางรายการเนี่ยมันก็ต้องมีการ สั่งนะครับ จากโรงงานหรือว่าซัพพลายเออร์ก่อน นะครับอันนี้เราก็ เพิ่มบริการตรวจเช็คนะครับ30รายการไปให้ลูกค้าด้วยนะครับ โดยการทดสอบระบบเครื่องเช็คดูของเหลวระบบไฮดรอลิกทั้งหมดเลยนะครับคร่าวๆนะครับ ชี้แจงใน นี้คงไม่หมดนะครับก็ประมาณ30รายการแล้วครับนะครับ แล้วก็ถ้ามีอันไหน ที่ควรจะต้องเสนอแนะต้องเปลี่ยนหรืออะไรเงี้ยเราก็จะแจ้งลูกค้านะครับแล้วก็ ถ้าลูกค้าต้องการเราก็ทำใบเสนอราคาให้เลย นะครับ อันนี้ ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับในระบบต่างๆนะแล้วก็มาถึง ช่วงนี้ก็ เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับที่มีไฟฟ้า นะครับเข้ามาเยอะนะทั้งรถไฟฟ้า ยืนขับนั่งขับนะครับอันนี้เป็น stacker นะครับก็จะใช้ ในหลายๆ กิจการโดยเฉพาะยิ่งที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหารนะครับ การยกขึ้นตู้ ยกเข้าคลังนะครับสินค้านะครับ ก็บางคนก็จะเข้าใจผิดเกี่ยวกับตัวแบตนะครับว่าสามารถใช้แบตรถยนต์ได้ไหมนะครับนี่ก็เป็นรถโมบายของเราเสร็จจบงานนะครับ ยางก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วท่านไหนที่สนใจใช้บริการเราก็เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับสามารถติดต่อผมได้เลยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับ